มียมัน
อ๋อ
มันมักแต่คนสักลายดอกบักกัน นมใหญ่ๆสวดๆสักลายตัววันนี้
อ๋อ แน่ เออ
เข้าทางเออ
เอาได้ไหม
เคยเห็นอยู่ในเฟซดอกเขาจังบอก
ว่า
มันมีอยู่ว่า
บ่มี
มีสักสองอย่างอ่ะมันมีจักอย่างหนึ่งอ่ะสักลักกับนมใหญ่มันก็เลยเลือก
มัน
เออ
มันมีเยอะแยะสองอย่าง
มันบักนมใหญ่บักโต
เออ
มันว่าถ้าคนหุ่นน้อยๆเพียวๆมันบ่เอาดอกมันว่า
เออ
มันมักคนอวบๆใหญ่ๆคือมัน
โอ้ย
ไม่รัดเมาแล้วบ่
มัน
โอ้ยผมมาถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าเกี่ยวกันเลย
มันหาเจ้าลงเฟซ
เมาแล้วบ่
โอ้ย
ข้อยเอาลง YouTube ด้วย
<laughs>
ถามพ่อใหญ่พุ่น มีมาไว้
เอายาก็กินบ่ไอ้นี่
มากินแล้วเนาะ
โอ้
กินน้ำน่ะ
โอ้ย
กินน้ำ
น้ำดื่ม
นึกว่านึกว่ากินเหล้า
น้ำดื่มตาสิง
มึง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 มันถ่าย
ใส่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 
ไม่
มึงสิไทย